สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ วันนี้มาแนะนำวัตถุมงคลที่ทุกคนบูชาเพื่อขอโชคขอลาภนะครับ กับเหรียญไอ้ไข่เทวสิทธิ์รุ่นแรกครับ รุ่นรวยทันใจครับ วัดเทวสิทธิ์จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ ดินแดนไอ้ไข่เลยครับ โอ้โหสำหรับรุ่นนี้นะครับ กล่องรายการรุ่นเนื้อก็จะเป็นกล่องสีน้ำเงินอย่างนี้เขียนว่าไอ้ไข่เทวสิทธิ์รุ่นแรกรุ่นรวยทันใจครับ รูปทรงเป็นรูปทรงเหรียญรูปไข่นะครับสำหรับรุ่นนี้นี่ครับไอ้ไข่เทวสิทธิ์เนี่ยรูปทรงเป็นเหรียญรูปไข่นะครับ ราคาจองรุ่นเนื้ออยู่ที่รุ่นละ 160 บาทครับส่วนรายการรุ่นเนื้อนะครับรายการรุ่นเนื้อเนี่ย1ลังการันตีเนื้อเงิน2เหรียญแถมยกลังก็จะเป็นเนื้อทองทิพย์ลงยา3เหรียญครับสำหรับรุ่นนี้ก็จะสร้างประมาณ150ลังครับก็ประกอบไปด้วยเนื้อเงินเนื้อชนวนเนื้ออัลปาก้าเนื้อทองทิพย์และเนื้อทองแดงโอ้โหเนื้อไม่เยอะนะมีแค่3มี4ประมาณ4เนื้อหลักเองครับยกเป็นเนื้อเงินนะมีเนื้อเงิน1เนื้อชนวนเนื้ออัลปาก้าเนื้อทองทิพย์เนื้อทองแดงโอ้โห5เนื้อเองเท่านั้นไม่ซับซ้อนแต่อย่างใดครับโอ้โหสำหรับรุ่นนี้นะครับถ้าเยอะสุดก็จะเป็นเนื้อทองแดงที่สร้างเยอะนะครับทองทิพย์ก็รองลงมานะครับส่วนแจกถวายวัดก็จะเป็นเนื้อทองเหลืองผิวลุ้งนะครับ500เหรียญนะครับเนี่ยมาดูกันเหรียญจริงกันเลยครับ นี่ไอ้ไข่เนี่ยยุคนึงนี่เคยร้อนแรงมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นวัดไหนเนี่ยโอ้โหขอโชคขอลาภกันเป็นแถวนะครับนี่ครับรูปทรงเหรียญก็เป็นรูปทรงเหรียญรูปไข่นะครับ ชื่อรุ่นว่าไอ้เป็นเขียนข้างล่างว่าไอ้ไข่เทวสิทธิ์ชื่อรุ่นก็น่าจะอยู่ด้านหลังว่ารุ่นรวยทันใจนี่ครับเขียนว่าโชคลาภวาสนาร่ำรวยเงินทองครับด้านล่างเป็นถุงเงินถุงทองนะครับแล้วก็มีอักขระเลขยันต์นะครับนี่ต่อโค้ดด้านซ้ายเลขโค้ด number อยู่ด้านขวาครับข้างล่างก็เขียนชื่อวัดเทวสิทธิ์จังหวัดนครศรีธรรมราชครับสำหรับรุ่นนี้เดี๋ยวผมมาขอซูมหน่อยวัดความกว้างของเหรียญให้หน่อยนะครับความกว้างเหรียญอยู่ที่ประมาณ 2.5 เซนครับ ความยาวนะครับความยาวอยู่ที่ประมาณ 3.6 เซนครับ นี่รูปทรงบล็อกก็ชัด บล็อกข้างหลังชัดนะครับตอกเลขโค้ดชัดเจนนี่ครับ นี่แล้วก็เนื้ออื่นก็จะมีนี่ครับผมชอบลงยาชมพูมากนี่คือเนื้อทองแดงเมื่อกี้เนื้อทองทิพย์ลงยาชมพูนี่เนื้อทองแดงลงยาชมพูครับ นี่ผมก็ยิ่งชอบมากเลยนะต่อโค้ดเหมือนกันนะครับแล้วจะมีเนื้อทองแดงลงยาสีต่างๆที่แจ้งไปเมื่อกี้นี่ก็เป็นลงยาส้มลงยาน้ำเงินครับเนื้อทองแดงนะ โอ้โหแต่ลายเขาก็สวยนะนี่เนี่ย ขอบเหรียญก็อักขระอะไรก็สวยนะครับนี่ แล้วก็มีลงยาเหลืองนะครับนี่ลงยาเหลืองเหมือนกันนี่ใครชอบก็สามารถเช่าหาบูชาได้กับเหรียญไอ้ไข่นะครับ เหรียญไอ้ไข่รุ่นรวยทันใจนะครับ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านนะครับเฮงๆรวยๆแล้วก็รวยทันใจเลยนะครับ ใครสนใจบูชาวัตถุมงคลก็ติดต่อที่ YouTube เอ็ม สายบุญเฟซ เอ็ม สายบุญหรือ Line ID ซุป M 6769ครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ